สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางพี่น้องจ้าเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดตะพาโชคว่าซั่นเนาะจ้ามาเบิ่ง110หน่วยข้างเทิงเพิ่นเนาะจ้าเนาะ110หน่วยข้างเทิงเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหลักร้อยอยู่ที่8หลัก10อยู่ที่0หลักหน่วยอยู่ที่9และ0 809 800บ่พี่น้องเอาพิจารณาได้ สำหรับแนวทางเด่นบนของแอดตะเนาะค่ะเนาะเด่น3ตัวเทิงเลยล่ะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ @KE เนาะค่ะโกรันบนโกรันบนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มางวดที่แล้วให้0กับ7งวดนี้ก็0กับ7คือเก่าเนาะค่ะสำหรับแนวทางโกรันบนของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพิจารณานำเพิ่นได้เด้อจ้า มักตัวใดกระจังจวดจาดฟาดบุ่มนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินใจเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องแนวทางเลขวิ่งหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบน2กับ7ว่าสั่นเด่นอยู่ที่2ว่าสั่นเกษตรนายาหรือว่าหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะกันอัดคลิปย่ำได้เพิ่นก็สิเป็นแบบว่า ห้องโลดเนาะนกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ย่าศรีปทุมมาว่าสั่นพี่น้อง ยาศรีสุปทุมมาบอกว่า3ตัวบนอยู่ที่804 864 284 2ตัว84 64 04ข้างล่าง28กะ78มักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพลินค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะเนาะลุงนินไหมาลุงนินบอกว่างวดนี้รัฐบาลไทยเด่นอยู่ที่0กับ4เนาะจ้า3ตัวว่าสั่นพี่น้องค่ะ406 506 842เนาะจ้า2ตัวอยู่ที่06 08 42 43 47และ62เนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นเบิ้ลเพิ่นก็จะเป็น00กับ44เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดกระจังจวดจาดน้ำเพลินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเนาะค่ะ แอดชันชัยบอกว่าว่างลอยบนอยู่ที่0ว่าสั้นพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางลอยบนของแอดวันชัยจังแคปหน้าจอเด้อจ้าพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของอาจารย์พี่เนาะค่ะ เด่นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าข้างบนอยู่ที่ 89 92 98 92 08 และ 00 ข้างล่าง 06 08 46 และ 48 ขอโทษขออภัยเสียงนกฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดังวัดป่าวาสันพี่น้องสอสุพรรณเนาะสุพรรณวาสันอะไรเนี่ย ร้องทำไม อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า03 04 05 85 86 วิ่งบนล่าง0วาสันพี่น้องสำหรับแนวทางสอสุพรรณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มา10ล่าง10ล่างของแอดลัดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า0479มักตัวใดกะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดตะเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า10หน่วยล่างว่าสั่นค่ะพี่น้อง10หน่วยล่างงวดที่แล้วเข้า66เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นจับมาให้เฮาเอาตัวเพิ่นจับเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจับสู้ให้อยู่ที่80 83และ82มักอะไรก็จวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะมักแนวใดก็นี่แนวนั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่า2ตัวล่างบ่ต้องกลับเด้อว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้มาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข้า66เนาะจ้า งวดนี้07 08 09 17 18 19 27 28และ29ว่าสั่นพี่น้อง ตัวใดติดดับแนวทางสายแข็งกะคัดออกได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง อะไร สำหรับแนวทางอันนี้บ่มีซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางร้อยบนเนาะค่ะเนาะร้อยบนแอดนำพูเนาะจ้ะผู้ใดรอเนี่ยขอแนวทาง2ตัวเด่นลางเพิ่นมาเดี๋ยวยายไปหาอีกแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาให้เนาะค่ะมาเบิ่งจ้าแนวทางนี้เป็นแนวทางแอดนำพูร้อยบนเนาะค่ะเนาะ ร้อยบนงวดนี้อยู่ที่8งวดที่แล้วอยู่ที่2งวดนี้อยู่ที่8เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณตำเล่ากับตำไทย อันนี้เป็นแนวทางตำไทยเนาะพี่น้องเนาะ63 73 64และ74เลขเพิ่นส่วนมากจะบ่หลายคู่เนาะค่ะสำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจังพิจารณานำเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวัดใจล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเข้า66เนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า84 48ตัวเดียวแคนๆมักกระจวดน้ำเพิ่นโหลดเนาะค่ะพี่น้องตัวเดียวก็น่ารุ่นได้พี่น้องเนาะ84 48ว่าสั่นเนาะจ้า มักน้ำเพิ่นกับพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เลขวิ่งเพิ่นเข้าดีเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยขอความแจ้งเตือนทางเพจเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น7กับ9ว่าสั้น2ตัวอยู่ที่70 72 74 76 90 92 94และ96มักจังใดกะจังจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง คนพันช่างว่าสั่นพี่น้องเพิ่นจับมัดคู่แปรปกฉลากเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า81 84 86เน้น87เนาะค่ะ4เพิ่นบอกว่าจับ7ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ เป็นแนวทางใดพี่น้องคันมากระจังจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด็กเซียนว่าสั่นพี่น้อง เด็กเซียนยายไพก็บ่ค่อยได้ลงให้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น2 3เม็ดเดียวแขนๆ3ตัว6 0 6 9 4 2 3แต่ว่าเพิ่นฟันเม็ดสาฟันเม็ดเดียวคือ23เนาะจ้ะสำหรับแนวทางตำไทยเด็กเซียนเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางของเด็กเซียนก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องค่ะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของป้าม่วงเนาะพี่น้องเนาะป้าม่วงให้มาป้าม่วงบอกว่าแนวทางงวดนี้เพิ่นบอกว่า442 935 8 856เนาะจ้ะ2ตัวอยู่ที่42 56 8 54และ62เนาะพี่น้อง โอ้ยจะร้องทำไม กับพิจารณาได้ค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจังจวดจาดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์พานทองมาสั่นพี่น้อง อาจารย์พานทองร้อยมาแล้วบอกว่าวิ่งหลัก10บนมาสั่น7 8 7 2จับคู่เนาะค่ะข้างล่างมาสั่นหลัก10ล่างอยู่ที่440มาสั่นเลขดับ6 965มาสั่นพี่น้องสำหรับ แนวทางอาจารย์พานทองเนาะค่ะมากระจังจวดน้ำเพลินเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างคู่ขี้แนวทางของแอดกัปตันนะจ้างวดที่แล้วเด่นล่างคู่ขี้เข่า6มาเลขคู่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้379เด่นล่างมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึมนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเฮาปิดท้ายด้วยแนวทางของอินตาเพชรใจแสงนี่เนาะพี่น้องเนาะเด่น7บน507ตัวเด่นเนาะค่ะตัวรองอยู่ที่537เนาะค่ะคู่โต๊ดเน้นๆก็คือ07กับ37 50 57และ53เป็นตัวรองเนาะค่ะ ข้างล่างเด่น009แขน06กับ07เป็นตัวรองอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ากะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า